เปิดประวัติสมเด็จธงชัยแห่งวัดไตรมิตรเกจิโกอินเตอร์สายมูผู้มีวิชาอาคมผ้ายันต์วิเศษลูกศิษย์ลูกหาระดับนักการเมืองมหาเศรษฐีผู้มีอำนาจบารมีล้นฟ้ายากที่ใครจะแตะต้องได้เจ้าคุณธงชัยหรือที่รู้จักกันทั่วไปในนามเจ้าคณะใหญ่หนกลางเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีแห่งวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารกรุงเทพมหานครซึ่งสมเด็จธงชัยนั้นเรียกได้ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ระดับสูงที่หลายๆคนเชื่อว่ามีวิชาอาคมเครื่องรางของขลังมีมนต์คาถาวิเศษสามารถปลุกเสกเครื่องรางของขลังของวิเศษได้จึงทำให้ท่านมีลูกศิษย์มากมายในหลากหลายวงการทั้งนักการเมืองนักธุรกิจดาราพิธีกรชื่อดังและคนดังในวงการกีฬาซึ่งหลายๆคนรู้จักสมเด็จธงชัยมาจากครั้งที่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกรายวิชาอาคมใส่คาถาลงบนผ้ายันเลสเตอร์รุ่นแพ้ไม่เป็นจนเป็นกระแสโด่งดังไปทั่วโลกเพราะผ้ายันผืนนี้หลายๆคนเชื่อว่าเป็นเหตุที่ทำให้ทีมฟุตบอลชื่อดังอย่างทีมเลสเตอร์ซิตี้สามารถเลื่อนชั้นไปเล่นในพรีเมียร์ลีกฟุตบอลระดับสูงสุดของโลกได้และยังสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จอีกด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆคนในตอนนั้นมองว่าแทบเป็นไปไม่ได้ไม่น่าเชื่อที่ทีมฟุตบอลขนาดเล็กแบบนี้จะสามารถล้มทีมยักษ์ใหญ่บิ๊กซิกจากเกาะอังกฤษได้ย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่คุณวิชัยศรีวัฒนประภาแห่ง King Power ประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ยังมีชีวิตอยู่คุณวิชัยมีความเลื่อมใสศรัทธาในสมเด็จธงชัยเป็นอย่างมากส่งต่อมาถึงลูกชายนายอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานสโมสรคนปัจจุบันที่มีความศรัทธาไม่แพ้กันและยังเคยพานักเตะในสโมสรมากราบนมัสการที่วัดไตรมิตรอีกด้วยซึ่งณยุคปัจจุบันในงานพุทธาภิเษกสำคัญสำคัญเราก็มักจะเห็นสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีไปเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการจุดเทียนชัยรวมนั่งอธิษฐานจิตด้วยความที่มีความเชื่อถือในความมีพุทธาคมบารมีธรรมและงานสำคัญต่างๆของนักการเมืองไทยเศรษฐีผู้มีอำนาจเราก็มักจะเห็นเจ้าคุณธงชัยไปปรากฏตัวร่วมงานอยู่บ่อยๆซึ่งเจ้าคุณธงชัยมีนามเดิมว่าธงชัยเอี่ยมสะอาดท่านเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2496 ตรงกับวันเสาร์ขึ้น 8 ค่ำเดือน 4 ปีมะโรงจัตวาศกจุลศักราช 1314 เป็นบุตรของนายสนมกับนางสำรองเอี่ยมสะอาดมีพี่น้อง 7 คนโดยเจ้าคุณธงชัยเป็นพี่ชายคนโตภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดชลบุรีอยู่บ้านแหลมแคตำบลหน้าประดู่อำเภอพานทองต่อมาได้บวชบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อวันศุกร์ที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2510 ณ พระอุโบสถวัดไตรมิตรวิทยารามต่อมาได้บวชบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อวันศุกร์ที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2510 ณ อุโบสถวัดไตรมิตรวิทยารามโดยมีพระธรรมมหาวีรานุวัตรเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นพระอุปัชฌาย์และอุปสมบทเป็นภิกษุเมื่อวันที่ 19 เมษายน พ.ศ.
2517 ณ อุโบสถวัดไตรมิตรวิทยาราม โดยมีพระวิสุทธาธิบดีเป็นพระอุปัชฌาย์ได้ฉายาว่าธรรมทาโช โดยตำแหน่งปัจจุบันของเจ้าคุณธงชัย ท่านเป็นสมเด็จพระราชาคณะฝ่ายมหานิกาย เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 8 ฝ่าย สาธารณสงเคราะห์ รองแม่กองธรรมสนามหลวง กำกับดูแลฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ และประธานมูลนิธิร่มฉัตร ประธานมูลนิธิอีใต้อีลู ประธานคณะกรรมการบริหารห้องเรียนของจื่อโรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัย ทั้งนี้หนลักฟันธงก็ได้ออกมาชื่นชมสมเด็จธงชัย ยืนยันหลวงพ่อไม่สะสมเงินทองแน่นอน หลังมีข่าวลือสนั่นโซเชียลเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมขนาดนี้ โดยหนลักกล่าวว่าสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเป็นพระที่งดงามในศีลาจารวัตรเปี่ยมด้วยเมตตาธรรมแก่คณะศิษย์สาธุชน เป็นหลวงพ่อสมเด็จที่ผมกราบฝากตนเป็นศิษย์ยาวนานเกิน 20 ปี ท่านเมตตาสอนกรรมฐานที่ท่านศึกษาในธรรมภาวนาจากหลวงพ่อเกษมเขมโกอานาปานสติ ท่านสอนเรื่องความกตัญญูจากวัดปฏิบัติที่ท่านมีต่อพระอุปัชฌาย์และมารดา ท่านสอนเรื่องธรรมคฤหัสถ์มากมายแก่คณะศิษย์ผู้ใกล้ชิด ท่านมีเมตตาอนุเคราะห์สงเคราะห์สาธุชนที่เข้ากราบไหว้ในหลายสถานวิชา ความรู้ สมาธิภาวนาฌานบารมี ยืนยันหลวงพ่อสมเด็จธงชัยไม่สะสมเงินทอง ท่านมีแต่สละออกในปัจจัยศรัทธาแห่งศิษย์สาธุชน ทั้งโครงการเพชรยอดมงกุฎมูลนิธิร่มฉัตรในปัจจัยทำบุญจากคณะศิษย์สาธุชน คณะสงฆ์ท่านทำบุญต่อในหลายสถานต่อเนื่องสืบมา คณะศิษย์สาธุชนใกล้ชิดทราบเป็นอย่างดี กราบนมัสการด้วยความเคารพ นับถือในเมตตาสุดประมาณ ลงชื่อลักษณ์โหราธิบดี ด้านการศึกษาเรียกได้ว่าท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถอันดับต้นๆของประเทศไทย จบการศึกษามาแล้วมากมาย พ.ศ. 2539 ได้รับปริญญาครุศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์สถาบันราชภัฏสวนสุนันทา พ.ศ. 2554 ได้รับปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา พ.ศ. 2555 ได้รับปริญญาพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาพุทธบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พ.ศ. 2558 ได้รับปริญญาบัตรศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ด้านผลงานที่ทำคุณประโยชน์ในศาสนา พ.ศ. 2525 เป็นทูตประจำสำนักผู้ตรวจการงานพระธรรมทูต พ.ศ. 2535 เป็นกรรมการจัดงานปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ 5 ธันวามหาราช พ.ศ. 2543 เป็นผู้ช่วยแม่กองสนามหลวง พ.ศ. 2546 เป็นกรรมการและเลขานุการสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม ด้านการศึกษาเรียนรู้ทางธรรมะภายในศาสนา พ.ศ. 2514 สอบได้นักธรรมชั้นเอก โรงเรียนวัดไตรมิตรวิทยาราม พ.ศ. 2528 สอบได้เปรียญธรรม 6 ประโยค สำนักเรียนวัดไตรมิตรวิทยาราม สามัญศึกษา ด้านเกียรติคุณที่ได้รับการยกย่อง ด้านสมณศักดิ์ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ดังนี้ พ.ศ.
2534 เป็นพระครูผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นเอก พ.ศ. 2535 เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ พ.ศ. 2538 เป็นพระราชาคณะชั้นราช พ.ศ. 2547 เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ พ.ศ. 2554 เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม พ.ศ. 2556 เป็นพระราชาคณะชั้นรองสมเด็จ ด้านการศึกษาที่ได้รับการยกย่อง พ.ศ. 2522 สอบได้มัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนผู้ใหญ่วัดไตรมิตรวิทยาราม พ.ศ. 2528 สอบได้ประกาศนียบัตรประโยคครูพิเศษมัธยมศึกษา พ.ศ. 2546 สอบได้ปริญญาศึกษาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช พ.ศ. 2553 สอบได้ปริญญาศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช พ.ศ. 2558 สอบได้ปริญญาศึกษาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต มหาวิทยาลัยนอร์เทิร์นฟิลิปปินส์ ด้านก่อตั้งสถาปนาการศึกษา พ.ศ. 2541 เป็นประธานอุปถัมภ์โครงการเพชรยอดมงกุฎ พ.ศ. 2542 จัดตั้งศูนย์การศึกษาภาษาจีน โรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัย และจัดทำหนังสือตำราเรียนภาษาจีน พ.ศ. 2546 เป็นประธานมูลนิธิร่วมฉัตรเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมด้านการศึกษาและการศาสนา พ.ศ. 2548 พัฒนาการแข่งขันภาษาจีน เพชรยอดมงกุฎสู่ระดับนานาชาติ พ.ศ. 2549 จัดการแข่งขันภาษาจีนเพชรยอดมงกุฎระดับอุดมศึกษา และสนับสนุนการสอนภาษาจีนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2554 จัดการแข่งขันภาษาญี่ปุ่นเพชรยอดมงกุฎระดับอุดมศึกษา ด้านเกียรติคุณที่ได้รับการยกย่อง พ.ศ. 2553 ได้โล่รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่นแก่ห้องเรียนขงจื่อแห่งประเทศไทย พ.ศ. 2553 ได้โล่เกียรติคุณห้องเรียนขงจื่อดีเด่นประเทศไทย จากสำนักงานฮั่นปั้นประจำประเทศไทย พ.ศ. 2554 ได้รับรางวัลเหรียญทองคำผู้สร้างคุณูปการพิเศษณกรุงปักกิ่ง พ.ศ. 2555 และ 2557 ได้รับรางวัลห้องเรียนขงจื่อดีเด่นณกรุงปักกิ่ง พ.ศ. 2558 ได้รางวัลบุคคลดีเด่นของสถาบันขงจื่อทั่วโลกจากสำนักงานใหญ่ฮันปัน และจากข้อมูลทั้งหมดที่กล่าวมานั้นเจ้าคุณธงชัยถือว่าเป็นบุคลากรคนสำคัญของประเทศคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ท่านทั้งเรียนจบสูงและสร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมไว้อย่างมากมายไม่น่าแปลกใจเลยที่ลูกศิษย์ลูกหามีมากมายทั่วประเทศและสุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างคะกับคุณงามความดีที่ท่านเจ้าคุณธงชัยได้เคยสร้างมาศรัทธาหรือไม่ประการใดหรือทุกคนคิดเห็นยังไงแตกต่างกันออกไปแสดงความคิดเห็นเอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะเรามาเมาท์มอยกันและก่อนที่เราจะจากกันไปแวะรับชมบางช่วงบางตอนที่น่าสนใจกันค่ะทุกคน
เพราะอาตมาทำผ้ายันต์นี่ช่วยมาแล้ว นะ เห็นไหม ทำผ้ายันต์ขึ้นมาเนี่ย เป็นผ้ายันต์ที่ จุดเสก นะ มีรูป โลโก้เลสเตอร์สเนี่ยอันนี้ เป็นฝันและกำลังใจ แต่ไปดูถูกไม่ได้นะ จากการที่ได้อาตมาไปดูแล้วใช่ทุกคน มีกำลังเท่ากัน มีวิทยาศาสตร์การแพทย์เท่ากัน มีการฝึกซ้อมเท่ากันมีเทคนิคเท่ากัน แต่ทำไมเล่นบางครั้งดีบางครั้งไม่ดี เพราะมีผลมาจากจิตใจ ขนาดตัวที่ซื้อแพงที่สุดในโลกบางครั้งเล่นไม่ดีๆ ตัวที่ไม่มีราคาเลยในสายตาโลกกลับเล่นดี อยู่ที่จิตใจของเขา ความมุ่งมั่นของเขา เพราะนั้นนี่ เราก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆให้กำลังใจเขา มีกำลังใจแค่นั้นนะส่วนนี้ก็ถือว่า ก็จะมีผลต่อจิตใจเขาก็ได้ที่ทำให้เขาคึกคักเข้มแข็งและมีแรงในการที่จะวิ่งสู้ ก็เลยเป็นลักษณะที่เห็นชัดเจน ทีมเลสเตอร์นี่ นักฟุตบอลแต่ละคนนี่ วิ่งทุกตัว วิ่งทุกคน
แล้วล่าสุดอาจารย์ก็เดินทางเข้าไปกราบสมเด็จก่อนหน้านี้ก็มีไปกราบสมเด็จวัดเครือวันท่านก็เมตตาอาจารย์มากหนึ่งในมหาเถรสมาคมเมื่อวานนี้ป่ะเมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนนะ วันก่อนก็ไปกราบสมเด็จธงชัยท่านก็เมตตาอาจารย์มากรู้สึกคนหนึ่งพูดว่าเนี่ยอาจารย์สมเด็จครับเดี๋ยวสิ้นปีอาจารย์เบียร์จะไปบวชแล้วครับไปเอาผ้าไตรมาชุดหนึ่ง ท่านก็มอบเมตตามอบผ้าไตรให้อาจารย์ชุดหนึ่งอันนี้มันไม่ได้เป็นผ้าครองนะเป็นอดิเรกจีวรเอาไว้ใช้เพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลาไปบวชก็ต้องใช้ของวัดนั้นอาจารย์ อาตมาฟังอยู่ตามฟังโยมอาจารย์อยู่ดีมากเลยอนุโมทนาที่สอนธรรมะแต่รักษาสุขภาพหน่อยนะต้องเป็นกำลังให้พระศาสนานะทำดีมากทำดีต่อไปนะแล้วท่านก็พูดเรื่องดอกบัวบาน
และสำหรับวันนี้ดิฉันแบมพรพิรุณและทีมงานต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไป ดิฉันและทีมงานจะหาข่าวสารสดๆใหม่ๆ มาให้ทุกคนดูกันเรื่อยๆอย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะไลโอ แชมพูปิดผมขาวที่พี่หนุ่มกรรชัยการันตี ลิงก์สินค้าใต้คลิป